เมื่อเด็กสาวกำพร้าสวมรอยเป็นลูกคนรวย เพื่อเข้าเรียนโรงเรียนสอนเต้นชื่อดัง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ PzpraewZa นะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมาสปอยหนังเรื่อง สาวน้อยเขย่งฝันค่ะฉายเมื่อปี 2017 เรื่องราวเริ่มต้นที่เฟลิซี สาวน้อยผมส้มที่เป็นเด็กกำพร้าผู้มีความใฝ่ฝัน อยากจะเป็นนักเต้นบัลเล่ต์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และวิกเตอร์หนุ่มน้อยเด็กกำพร้าเพื่อนสนิทของเฟลิซีที่มีความใฝ่ฝัน อยากจะเป็นนักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ทว่าทั้งสองนั้นอาศัยอยู่ในบ้านเด็กกำพร้า การที่จะได้ทำตามความฝันจึงเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ทั้งสองก็ไม่ยอมแพ้ในคืนนั้นเองวิกเตอร์ก็ได้ปลอมตัวเป็นคุณแม่อธิการ แอบพาเฟลิซีหนีไปในช่วงกลางดึก และด้วยสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำของวิกเตอร์ที่เป็นปีกไก่ เขาก็ได้พาเธอบินหนีออกจากบ้านเด็กกำพร้านี้ได้จนสำเร็จตรงไปขึ้นรถไฟ มุ่งหน้าสู่ปารีสระหว่างทางวิกเตอร์ก็ได้ช่วยซ่อมกล่องดนตรี สมบัติชิ้นเดียวที่เฟลิซีรักมากให้กับเธอ ไม่นานหลังจากนั้น รถไฟก็เดินทางมาถึงปารีส เฟลิซีกับวิกเตอร์จึงได้ชื่นชม ความงดงามของปารีสเป็นครั้งแรก ทั้งสองนั้นก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจมาก แต่แล้วอยู่ๆระหว่างที่ทั้งสองกำลังเดินเท้าไปตามถนน จู่ๆวิกเตอร์ก็ถูกฝูงนกพิราบรุมจนบังเอิญร่วงตกสะพานไป ขึ้นไปบนเรือลำหนึ่งวิกเตอร์จึงได้ตะโกนบอกเฟลิซีว่า ฉันไม่เป็นไร มาเจอฉันที่บนสะพาน เวลานี้ไม่ว่ามันจะอันตรายแค่ไหน ฉันจะกลับมา เฟลิซีจึงได้เดินเท้าไปต่อ เพียงลำพัง ความรู้สึกโดดเดี่ยวและหวาดกลัว จึงค่อยๆคืบคลานเข้ามาในหัวใจของเฟลิซี จนอยู่ๆเฟลิซีก็พลันสังเกตเห็นโรงละครที่เหมือนกับในภาพถ่ายที่วิกเตอร์เคยให้ไว้ เธอจึงได้เดินตรงเข้าไปในโรงละครนั้นทันทีเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศ ชื่นชมประติมากรรมที่แสนหรูหราราวกับฝันไป จนเฟลิซีได้สังเกตเห็นโลซิตา นักเต้นบัลเล่ต์ชื่อดัง ที่เต้นได้พริ้วไหวราวกับลอยได้ เฟลิซีรู้สึกทึ่งมากกับสิ่งที่ได้เห็นตรงหน้า แต่แล้วทันใดนั้น ผู้ดูแลโรงละครก็ตรงเข้ามาจับตัวเธอไว้ เพราะเขาคิดว่าเฟลิซีเป็นขโมย เฟลิซีจึงได้ถูกลากออกไป และกำลังจะถูกทำร้าย โชคดีที่โอแดดแม่บ้านได้เข้ามาเห็นพอดี โอแดดจึงได้ช่วยเหลือเฟลิซี พูดบอกกับผู้ดูแลว่า คิดดูให้ดีๆนะ ถ้านายทำร้ายเธอ นายต้องอธิบายว่านายปล่อยให้เธอเข้ามาในนี้ได้ยังไง นายเป็นคนดูแลตึกนี้ไม่ใช่เหรอ ผู้ดูแลก็คิดตาม จนเขาได้ยอมปล่อยตัวเฟลิซีไป จากนั้นเฟลิซีก็แอบตามโอแดดไปเพื่อขอความช่วยเหลือแต่โอแดดก็ปฏิเสธแถมเธอยังได้บอกว่าเธอเกลียดเด็กโดยเฉพาะเด็กกำพร้าแต่เฟลิซีก็ไม่ย่อท้อตามโอแดดไปจนไปถึงบ้านของคุณนายเรจีนคุณนายไฮโซนิสัยแย่ที่เป็นเจ้าของบ้านที่โอแดดทำงานแล้วคุณนายเรจีนก็สั่งให้โอแดดไปทำความสะอาดบันไดอีกรอบเฟลิซีที่เห็นแบบนั้นเธอจึงใช้โอกาสนี้อาสาช่วยโอแดดทำงานเพราะบันไดมันสูงมากแถมโอแดดก็ขาไม่ดีโอแดดจึงได้เริ่มใจอ่อนยอมให้เฟลิซีอยู่ด้วยทั้งสองจึงได้ช่วยกันทำความสะอาดบันไดจนไปถึงขั้นสุดท้ายแต่แล้วคุณนายก็ได้เดินออกมาถีบถังน้ำให้เฟลิซีขัดใหม่เฟลิซีจึงรู้สึกเซ็งมากแต่แล้วอยู่ๆเธอก็พลันได้ยินเสียงเพลงบัลเล่ต์ดังออกมาจากห้องห้องหนึ่งเฟลิซีจึงได้เดินตามเสียงไปจนได้พบกับคามิลลูกสาวสุดที่รักของคุณนายเรจินซึ่งคามิลนั้นก็เป็นเด็กสาวอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเฟลิซีและตอนนี้เธอก็กำลังซ้อมเต้นเพื่อเตรียมที่จะเป็นนักเรียนที่โรงละครชื่อดังนั้นซึ่งเฟลิซีก็ได้ชวนคามิลคุยแต่ทว่าคามิลก็เอาแต่พูดดูถูกเหยียดหยามเฟลิซีว่าเธอเป็นแค่คนใช้ยังจะกล้าฝันอยากจะเป็นนักเต้นบัลเล่ต์แถมคามิลยังได้ทำกล่องดนตรีที่เฟลิซีรักพังเสียหายอีกมันจึงทำให้เฟลิซีรู้สึกโกรธมากสักพักหนึ่งบุรุษไปรษณีย์ก็เดินมาส่งจดหมายซึ่งมันก็คือจดหมายตอบรับจากโรงละครที่ตอบรับให้คามิลเป็นนักเรียนเต้นของที่นั่นได้เฟลิซีที่ตอนนี้ทั้งโกรธและโมโหคามิลมากเธอจึงได้ใช้โอกาสนี้สวมรอยเป็นคามิลเข้าไปที่โรงละครแทนจนทำให้เฟลิซีได้รู้ว่าที่คามิลสามารถเข้ามาเรียนที่นี่ได้ก็เพราะว่าคุณนายเรจีนใช้เส้นสายกับผู้อำนวยการเสิร์ฟเนื้อซี่โครงที่ดีที่สุดในปารีสให้เขากินจากนั้นเฟลิซีก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนจะเดินตรงไปเข้าคลาสร่วมกับเพื่อนนักเรียนคนอื่นๆซึ่งมันทำให้เฟลิซีรู้สึกว่าตัวเองนั้นช่างแตกต่างทั้งในเรื่องของฐานะและทักษะการเต้นสักพักหนึ่งเมอรองครูสอนเต้นบัลเล่ที่เป็นนักออกแบบท่าเต้นระดับโลกก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับบอกว่าในคลาสนี้จะมีการคัดตัวนักเรียนดีเด่นเพื่อรับบทเป็นคาร่าใน The Nutcracker แสดงคู่กับลูซิตานักเต้นบัลเล่ชื่อดังแต่ด้วยทักษะที่เฟลิซีมีตอนนี้มันก็ทำให้มือรองรู้ได้ทันทีว่าเฟลิซีเป็นมือใหม่ที่เข้ามาได้เพราะใช้เส้นสายมือรองจึงได้พูดขู่ว่าเราจะเริ่มคัดตัวกันในวันพรุ่งนี้พวกเธอจะถูกคัดออกวันละคนดังนั้นพรุ่งนี้คุณหนูอย่างเธอไม่ว่าจะใช้เส้นสายอะไรเข้ามาได้ออกแน่ เย็นวันนั้นเฟลิซีก็ได้มาตามนัดของวิกเตอร์ทั้งสองจึงได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่ตัวเองได้พบเจอมาจนทำให้รู้ว่าตอนนี้วิกเตอร์ก็ได้พบกับสถานที่ที่จะใช้ฝึกเป็นนักประดิษฐ์แล้ววันต่อมาเฟลิซีก็ต้องพบเจอกับบททดสอบการเต้นสุดโหดจนเกือบจะถูกคัดออกในรอบแรกแต่ทว่าโชคยังดีที่มีเพื่อนในคลาสคนหนึ่งฉีกขาจนขาล็อกลุกไม่ขึ้นเธอจะได้ถูกคัดออกแทนทำให้เฟลิซีรอดมาได้อีกหนึ่งวันแล้วเฟลิซีก็ไปบ่นตัดพ้อกับเพื่อนในคลาสว่าเมอรองต้องเกลียดเธอแน่เมื่อพูดจบเฟลิซีก็พลันสังเกตเห็นโอแดดเธอจึงได้รีบวิ่งหลบเข้าไปในห้องห้องหนึ่งจนเฟลิซีได้พบกับรูดี้เจ้าชายผมบลอนด์สุดเท่จากรัสเซียที่เต้นเก่งมากๆซึ่งรูดี้นั้นก็รู้ว่าเฟลิซีเต้นได้ห่วยมากเขาจึงได้พูดบอกกับเธอตรงๆว่าเธอเต้นห่วยก่อนจะเดินออกไปเฟลิซีจึงรู้สึกแย่มากทันใดนั้นโอแดดก็พูดออกมาว่าเฟลิซีเธอมาทำอะไรที่นี่เฟลิซีก็บอกว่าหนูอธิบายได้ค่ะจากนั้นเฟลิซีก็เดินกลับไปที่บ้านด้วยความหดหู่ส่วนโอแดดก็รู้สึกแย่มากที่เฟลิซีทำแบบนี้เพราะเรื่องนี้มันอาจจะทำให้เธอถึงขั้นถูกไล่ออกเฟลิซีจึงได้กล่าวขอโทษโอแดดอย่างจริงใจพร้อมกับบอกเหตุผลก่อนจะเดินออกไปโอแดดที่ได้เห็นถึงความตั้งใจของเฟลิซีมันก็ทำให้เธอคิดถึงเรื่องราวในอดีตตอนที่เธอเป็นนักบัลเล่ต์เธอจึงได้ตัดสินใจจะสอนเฟลิซีเต้นเพื่อส่งเฟลิซีไปให้ถึงฝั่งฝันเฟลิซีจึงรู้สึกดีใจมากวันต่อมาโอแดดก็เริ่มฝึกให้เฟลิซีทันทีทั้งต้องยืนบนน้ำและกระโดดขึ้นไปสั่นกระดิ่งโดยไม่ให้น้ำด้านล่างกระเด็นเฟลิซีก็ฝึกอย่างตั้งใจไม่ว่ามันจะยากและเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนแต่เฟลิซีก็ไม่ยอมแพ้จนในที่สุดเธอก็ผ่านบทเรียนแรกไปได้ทำให้การคัดตัวในรอบที่2เฟลิซีสามารถผ่านไปได้อย่างงดงามรูดี้ที่เห็นแบบนั้นเขาจึงได้นัดพบเฟลิซีเป็นการส่วนตัวเพราะความจริงแล้วรูดี้ก็สนใจในตัวของเฟลิซีอยู่ไม่น้อยเฟลิซีจึงรู้สึกมหัศจรรย์ใจมากจากนั้นเฟลิซีก็มาเล่าเรื่องของรูดี้ให้วิกเตอร์ฟังวิกเตอร์จึงรู้สึกเซ็งเล็กน้อยเพราะความจริงแล้วเขาก็แอบชอบเฟลิซีเมื่อเฟลิซีกลับมาถึงบ้านโอแดดก็สอนให้เธอปรับการวางมือวางเท้าต่างๆให้มันเข้าที่โอแดดนั้นได้หันมาใส่ใจดูแลเฟลิซีราวกับลูกฝึกท่วงท่าและเทคนิคพิเศษต่างๆให้เฟลิซีจนหมดเฟลิซีเองก็ตั้งใจกับการฝึกซ้อมเป็นอย่างมากบวกกับทักษะทางร่างกายที่ดีมากอยู่แล้วมันจึงต่อยอดให้เฟลิซีสามารถทำท่ายากๆและผ่านด่านทดสอบต่างๆของเมอรองได้ทำให้เมอรองแปลกใจ จนในที่สุดก็มาถึงการคัดตัวรอบก่อนรองสุดท้าย วันนี้ขณะที่เฟลิซีเดินมาถึงที่โรงละคร เธอก็ต้องพบกับเรื่องที่ไม่คาดคิด คุณนายเรจีนกับคามิลตัวจริงได้มาเปิดโปงเธอว่าเธอคือคามิลตัวปลอม เฟลิซีก็ยอมรับผิดอย่างไม่มีข้อแก้ตัว และเมื่อทุกอย่างถูกเปิดเผย โอแดดก็ถูกคุณนายเรจีนต่อว่าสารพัดจนถึงขั้นไล่ออก แต่แล้วทันใดนั้นเมอร์ลองก็ได้บอกให้คุณนายเรจีนเงียบก่อน ก่อนที่เขาจะพูดออกมาว่าคามิลเธอสามารถเข้าเรียนที่โรงละครนี้และเข้ารับการทดสอบต่อได้ ส่วนเฟลิซีที่เข้ามาเรียนด้วยวิธีสกปรกแต่ด้วยความทุ่มเทและความตั้งใจ ฉันจะให้โอกาสเธอทดสอบและคัดตัวต่อได้ แต่มีข้อแม้ว่าถ้าเธอสอบไม่ผ่าน เธอจะต้องออกไปจากที่นี่ทันที อนาคตที่โรงละครนี้อยู่ในมือของเธอแล้ว แล้วเมอรองก็หันไปพยักหน้าให้กับโอแดดเพราะดูเหมือนว่าเมอรองจะแอบชอบโอแดดอยู่ คุณนายเรจีนจึงรู้สึกโกรธมาก อยากแก้แค้นทางโอแดดและเฟลิซี จากนั้นเมอรองก็ได้มายืนมองโอแดดกวาดพื้น ก่อนที่เขาจะพูดออกมาว่า ขนาดกวาดพื้น เธอยังทำได้งดงาม เฟลิซีที่เดินมาได้ยิน เธอจึงยิ่งมั่นใจมากว่าโอแดดเคยเป็นนักเต้นจริงๆ เมอรองจึงได้บอกว่าไม่ใช่แค่นักเต้น แต่เป็นนักเต้นที่เก่งที่สุดในรุ่น ก่อนจะเกิดไฟไหม้บนเวทีทำให้ขาของเธอบาดเจ็บและไม่สามารถกลับมาเต้นได้ แล้วเฟลิซีก็วิ่งตรงเข้าไปกอดโอแดด โอแดดจึงได้พูดออกมาว่า โอ้นี่สำหรับอะไรเนี่ย เฟลิซีก็ตอบว่าสำหรับทุกอย่างค่ะในหน้าของคามิล ปกติเธอก็เป็นนักเต้นที่ถูกแม่บังคับให้ฝึกหนักอยู่แล้ว แต่ยิ่งมาเจอสถานการณ์แบบนี้ คุณนายเรจีนจึงยิ่งบังคับให้เธอฝึกหนักยิ่งกว่าเดิม เพื่อเอาชนะเฟลิซีให้ได้ ซึ่งโอแดดก็รู้ดีว่าคามิลต้องถูกฝึกอย่างหนักแน่ และรู้ดีว่าสิ่งเดียวที่เฟลิซีจะสามารถเอาชนะคามิลได้ ก็คือความหลงใหล โอแดดจึงได้กลับไปฝึกให้เฟลิซีเพิ่ม อธิบายเรื่องการใส่อารมณ์เข้าไปในท่วงท่าทำให้เฟลิซีไร้ที่ติตั้งแต่ปลายผมจนถึงปลายเท้า และแล้วก็มาถึงวันคัดตัวรอบรองสุดท้าย คนที่ถูกคัดออกก็คือนอร่าเพื่อนในชั้นของเฟลิซี ตอนนี้นักเรียนในชั้นจึงเหลือแค่เฟลิซีกับคามิลแล้ว คามิลจึงได้พูดกับเฟลิซีว่าพัฒนาไปเยอะเลยนะยายเฉมเบอร์แต่พรุ่งนี้เขาจะต้องเลือกฉันแน่ เพราะเธอมันไร้ค่าไม่มีตัวตน เฟลิซีที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเสียใจมาก เกือบจะร้องไห้ออกมา รูดี้ที่ดูอยู่จึงได้พูดออกมาว่ายายนั่นคิดผิด เธอไม่ได้อยู่ลำพัง เธอยังมีฉันไง แล้วรูดี้ก็ชวนเฟลิซีไปเดทที่หอไอเฟลด้วยกันคืนนี้เฟลิซีก็ตกลงแต่เมื่อเฟลิซีเดินออกมาวิกเตอร์ก็ได้มารอเจอเธอเพราะเขาก็ตั้งใจจะมาชวนเฟลิซีไปดินเนอร์ที่หอไอเฟลในคืนนี้แต่เฟลิซีก็ดูจะไม่ใส่ใจในตัวของวิกเตอร์เท่าไหร่เพราะเธอคิดว่าเขาแค่ล้อเล่นเย็นวันนั้นโอแดดก็ได้นำรองเท้าเต้นคู่โปรดออกมามอบให้แก่เฟลิซีแต่เฟลิซีกลับบอกว่าคืนนี้เธอจะไม่ซ้อมเต้นและเธอจะออกไปข้างนอกกับรูดี้โอเดตจึงได้พยายามห้ามเฟลิซีไว้เพราะเธอควรจะซ้อมในคืนก่อนวันคัดตัวรอบสุดท้ายแต่เฟลิซีก็ดึงดันที่จะไปเธอได้เผลอพูดทำร้ายจิตใจโอเดตว่าคุณไม่ใช่แม่ของหนูโอเดตจึงรู้สึกแย่มากเฟลิซีก็รีบขอโทษบอกว่าเธอไม่ทันคิดแต่โอเดตก็เสียความรู้สึกไปแล้วเธอจึงได้พูดออกมาว่าโอเคงั้นไปเหอะเฟลิซีก็รู้สึกผิดขึ้นมาเล็กน้อยแต่เฟลิซีก็เลือกที่จะไปอยู่ดีเมื่อเฟลิซีมาพบกับรูดี้ทั้งสองก็ได้เดินพูดคุยกันจนมาถึงด้านบนของหอไอเฟลเฟลิซีก็พบว่าวิกเตอร์ได้เตรียมจัดโต๊ะดินเนอร์ไว้ให้เธออยู่นั่นจึงทำให้รูดี้พูดจาดูถูกวิกเตอร์ว่าดูเหมือนคนจรจัดวิกเตอร์ก็ไม่ยอมพูดทะเลาะเถียงกับรูดี้ทำให้เฟลิซียิ่งเครียดกันเข้าไปใหญ่เธอจึงได้เดินออกไปตรงไปอยู่บนหลังคาโรงละครเพียงลำพังในด้านของโอแดดเธอก็ได้แต่รอเฟลิซีอยู่ที่บ้านพร้อมกับรองเท้าสีแดงคู่โปรดของเธอที่เธอเตรียมไว้ให้แต่เฟลิซีก็ไม่ยอมกลับมาบ้านเช้าวันต่อมาเฟลิซีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองนั้นสายมากแล้วเธอจึงได้รีบวิ่งตรงไปที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่เมื่อเฟลิซีวิ่งไปถึงที่เวทีเธอก็พบว่าคามิลได้คัดตัวเสร็จไปแล้วเฟลิซีจึงได้พยายามกล่าวขอร้องขอให้เธอได้ทดสอบเมอรองก็ยอมให้เฟลิซีจึงได้เริ่มแสดงความสามารถที่ตัวเองมีแต่ด้วยร่างกายที่อ่อนซ้อมมันจึงทำให้เฟลิซีพลาดจนได้เมอรองจึงได้ตัดสินให้คามิลได้รับบทคาร่าใน The Nutcracker เฟลิซีก็ร้องไห้ออกมาอย่างโศกเศร้าทันใดนั้นคุณนายเรจีนก็ได้ตรงขึ้นไปลากแขนเฟลิซีลงมาจากเวทีเพื่อส่งเธอกลับไปที่บ้านเด็กกำพร้าตามด้วยการไล่โอเดตออกจากนั้นเฟลิซีก็ได้กลับสู่โลกความเป็นจริงของตัวเองอีกครั้งด้วยหัวใจที่แตกสลายแต่ทว่าเธอนั้นไม่เคยคิดที่จะหยุดเต้นเลยเธอได้ฝึกเต้นบัลเล่ต์ต่อไปไม่ว่าใครจะว่ายังไง ซึ่งนั่นก็อยู่ในสายตาของคนดูแลบ้านเด็กกำพร้าตลอดในกลางดึกคืนนั้นเฟลิซีก็ได้ตัดสินใจที่จะย่องหนีออกไปจากที่นี่อีกครั้งผู้ดูแลที่ตอนนี้รู้สึกเห็นใจเฟลิซีมากเขาจึงได้ช่วยขี่รถไปส่งเฟลิซีถึงที่โรงละครเฟลิซีก็รู้สึกดีใจมากจากนั้นเฟลิซีก็ได้เดินตรงเข้าไปในโรงละครกล่าวขอโทษโอแดดและขอให้เธอได้ช่วยงานอีกครั้งโอแดดก็ยอมให้อภัยและยอมให้เฟลิซีอยู่ด้วยเพราะตอนนี้เมอรองได้ช่วยให้เธอกลายมาเป็นแม่บ้านที่โรงละครแบบเต็มตัวแล้วจากนั้นเฟลิซีก็ตรงไปหาวิกเตอร์เพื่อกล่าวขอโทษเขาที่ใจร้ายกับเขาเกินไปวิกเตอร์ก็ให้อภัยเธอแล้ววิกเตอร์ก็มอบกล่องเพลงที่ซ่อมแล้วคืนให้แก่เฟลิซีเฟลิซีจึงรู้สึกซึ้งใจมากในหน้าของคามิลเธอนั้นก็เริ่มซ้อมบทคาร่าแต่ทว่าเธอกลับสื่ออารมณ์ได้ไม่ดีเลยดูไม่เป็นธรรมชาติไร้อารมณ์จนเมอรองบ่นติเธอออกมาชุดใหญ่เมื่อคามิลซ้อมเต้นเสร็จเธอก็ได้ตรงมากวนเฟลิซีตั้งใจจะพังกล่องเพลงของเฟลิซีอีกครั้งเฟลิซีจึงได้รีบแย่งกลับคืนมาก่อนที่เธอจะเดินหนีออกไปคามิลจึงได้พูดออกมาว่าหนีทำไมกลัวขายขี้หน้าหรือไงเฟลิซีจึงได้พูดออกมาว่าดูเหมือนเธอจะต้องซ้อมอีกเยอะนะเพราะเธอดูไม่พร้อมอย่างแรงเลยพร้อมกับทำท่าฉีกขาไปด้วยคามิลจึงได้เริ่มยืนบนปลายเท้าทั้งสองนั้นได้เถียงกันไปพลางเต้นไปอวดท่ายากประชันความผิวอย่างไม่มีใครยอมใครทั้งคู่นั้นได้แข่งเต้นกันจนเริ่มกลายเป็นที่สนใจผู้คนในโรงละครต่างพากันหันมามองแต่แล้วคามิลก็ได้เล่นสกปรกผลักเฟลิซีจนล้มลงไปโอแดดที่เห็นแบบนั้นเธอจึงได้พูดให้กำลังใจเฟลิซีว่าเธอทำได้เฟลิซีจึงได้ลุกขึ้นมาเต้นต่อจนมาถึงท่วงท่าสุดท้ายท่วงท่าปราบเซียนของเหล่านักเต้นบัลเล่หรือก็คือท่าลอยตัวแตะขอบฟ้าซึ่งเฟลิซีนั้นกล้าที่จะทำท่านี้และเธอก็ทำมันได้ดีด้วยจนได้รับเสียงปรบมือดังไปทั่วทั้งโรงละครส่วนคามิลเธอนั้นไม่กล้าที่จะโดดจึงได้แพ้ไปแล้วเมอรองก็เดินตรงมาหาทั้งสองพร้อมกับพูดว่าน่าประทับใจทั้งคู่แต่ขอถามหน่อยว่าทำไมเธอถึงเต้นคามิลก็ตอบคำถามแบบอึกๆอักๆว่าหนูเต้นเพราะว่าแม่หนูให้เต้นส่วนเฟลิซีเธอได้ตอบมาอย่างมั่นใจและฉาฉานว่าเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตหนูมาตลอดแม่หนูเต้นตั้งแต่หนูยังแบบเบาะและตอนนี้เป็นเพราะโอแดดที่ทำให้หนูได้ใช้ชีวิตเป็นตัวของตัวเองซึ่งคำตอบนี้มันก็ทำให้เฟลิซีได้กลายเป็นผู้ถูกเลือกให้รับบทคาร่าแทนคามิล คามิลก็รู้สึกเห็นด้วยและยอมรับการตัดสินนี้แต่โดยดี จากนั้นเฟลิซีก็ตรงไปบอกข่าวดีนี้กับวิกเตอร์ แต่แล้วทันใดนั้นคุณนายเรจีนก็ตรงมาตีหัววิกเตอร์จนเขาล้มลงไป ตามด้วยไล่ล่าเฟลิซีตั้งใจจะทำร้ายเธอให้เหมือนกับเป็นอุบัติเหตุเหมือนครั้งที่โอแดดเคยประสบมา แต่ทว่าครั้งนี้โชคดีที่คามิลไม่เห็นด้วยกับการกระทำของแม่ตัวเอง คามิลจึงได้ช่วยเฟลิซีร่วมมือกับวิกเตอร์และเพื่อนของเขาด้วยสิ่งประดิษฐ์สุดยอดของวิกเตอร์ปีกนกพิราบที่อัปเกรดแล้ว เขาจึงสามารถช่วยเฟลิซีและพาเธอกลับไปที่โรงละครได้ทันเวลาพอดี เฟลิซีจึงได้สวมรองเท้าสีแดงคู่โปรดของโอแดดและได้ทำการขึ้นแสดงบนเวทีอันทรงเกียรติร่วมกับโลซีตา ความใฝ่ฝันที่ตอนแรกดูจะเป็นเหมือนแค่แสงริบหรี่ตอนนี้เฟลิซีได้ทำให้มันสว่างจ้าด้วยความพยายามและความสามารถของเธอ แล้วเรื่องราวก็ได้จบลง ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องสาวน้อยเขย่งฝันเป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย